นี่ครับวันนี้ก็ จะพามาสแกนบัตร ซี พี เอฟ หนองจอกนะครับ สแกนแบบไปชั่งรถนะครับ แบบไม่ต้องเปิดกระจกนะสแกนผ่านกระจกได้เลย สแกนหลายรอบแล้ว เนี่ยข้างนอกนะเห็นไหมมันขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันก็เปิดเปิด เราก็ไปได้เลย นี่ ไม่ต้องเปิดกระจก แต่ก่อนก็ไม่รู้นะ อันนี้ลองวันนั้นฝนตกไง ก็เลยลอง สแกนดูดิ มันก็ผ่าน สแกนเสร็จแล้วก็ ไปแตะบัตร แตะบัตรนี่ ดู นี่ บัตรแตะใส่แล้วก็ดูหน้าจอ ขึ้นทะเบียนรถเราหรือเปล่า ทะเบียนอยู่ไหนอันนี้ไม่ใช่นี่ทะเบียนรถคันเมื่อกี้ ออกเขาแตะใหม่ โอเค บันทึกการชั่งเรียบร้อยเนี่ยมันติ๊กถูกก่อนอันนี้เรียบร้อยแล้ว ดูด้วยนะทะเบียนรถไม่ใช่ทะเบียนรถ เมื่อกี้มันแตะไปรอบแรกมันขึ้นทะเบียนอีกคันหนึ่งนะ ไม่งั้นมันมันซ้ำกัน ไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้ นี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปยื่นเอกสารส่งของ แรกๆก็จะหลายขั้นตอนหน่อยนะ แต่ ทำไปเรื่อยมันก็ชินเองเลย ประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้ชั่งอัตโนมัติหมดแล้ว เกือบทุกโรงงานนะ พวก ซี พี เนี่ย นี่ ซี พี หนองจอก รถโล่งๆมันเนี่ย